สวัยดีนะทุกคนคลิปนี้กับชิมาเราเประสบการณ์นะเนาะก็คือเรื่องที่ว่าเป็นประเด็นในตอนนี้คือไทยเนะาะค่ะดังๆนะเกี่ยวกับบัญชีมาเพราะว่าเมื่อในเมื่อก่อนนะข่อยกันไปเปิดบัญชีไว้บัญชีเป็นบัญชีไทยแหละนะอยู่ไทยผมพอได้ขามไปขามมาพอได้โอนซื้อหันซื้อนีน้องเธอาาก,ก็จะก็มาโอนน้ำนะาอโอนน้ำคอยเข,อข,อขอเลย เพราะว่ามันกำลังเป็นกระแซตอนนี้ก็คือว่าเพนเน์บันซี่มาโอนเขาบันซี่ได้แหละเพ่นเซระงับ้านะนระงับ,บองหายใส่ขอก็เลพาออ้าไปทอนเงินอนนอกนะก็เลย่าไปทอนเงินอนนอกเออพาไปทอนเงินอนนอกทอมิทก,กับไปท้อนอยู่ไปท้อนอยู่ไอตู้ที่เอ็มไปท้อนอยู่ตู้ที่เอ็มมันกับท้อนบ่ได้แลวคนลกตั้งใจเขาไปธนาคารนะเป็น,นขาไปธนาคาร ไม่กระไกลแน่นะไปทอนธนาคารพนักงานเพื่อระว่ามันที่เจา้ามันทอนบอดได้ได้เพื่อระว่างสิแล้วบอกแบบบอกลาห้องนี่นะมันเราทอนบอดได้เหมือนนเอาวะมันเป็นยังมันที่คอนยนี่ก็คือ,อว,วามมาาอาา่าทอนมาได้ส่งก่อนกว่ามากคือว่าทอนอายุบัลลังก์ก็จะเราบอกว่าเงินในบัญชีเจอดนล้วมันโมบีขา็ระว่างี่แล้วนะ <c oughs>